นักเรียนครับมีใคร เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องวิธีการลบครับ
เข้าใจค่ะ
เอาถามก่อน ลบนี่คือการ เอามารวมหรือว่าหักออกครับ
หักออกค่ะ
เอาถ้าเข้าใจก็แบ่งกัน นะครับตั้งคำถามการลบไม่ต้องหาคำตอบนะครับ เอาเลขคนละตัวอยู่แล้ว ไม่ต้องเอาเลขเหมือนกันครับมาดูนะครับนี่คือการทดสอบก่อนเรียนว่าพื้นฐาน เด็ก ป.1 ที่จบอนุบาล 3 มา เขาเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องลบ นะครับ เอาดูนะครับใครจะได้คะแนนหรือไม่ได้ครูต้องดูความถูกต้อง ดูความถูกต้องเอาชี้ไว้ครับ ไม่ต้องตอบนะครับ เครื่องหมายเท่ากับไม่ใส่ก็ได้หรือจะใส่ก็ได้ เอาเธอ
6 ลบ 4 ครับ
ไม่ต้องอ่าน2คะแนนเข้าที่จำไว้นะ
9 ลบ 9
เอาผิดครับ
8 ลบ
ของทางด้านกัปตันผิดนะครับ
8 ลบ 9
ผิดครับเป็นไปไม่ได้มี8หักออก9ผิดทันทีต้องเปลี่ยนเลขครับเปลี่ยนตัวเลขครับ
มีอยู่
เอาใครชี้ไว้ชี้ไว้ เอา9ครับเอา9ขึ้นก่อนครับ ได้1นะครับ เอาทำไมไม่ลบด้วย8ล่ะครับ ทางด้านกัปตันได้1เข้าที่ครับ
2 ลบ 1ครับ
เอาได้2คะแนน9เอาโชกุน2คะแนน เอาเจ้าคุณ2คะแนนแหมไปเรียกแต่ชื่อหมาครู
2 ลบ 2 ค่ะ
โชกุน 2ลบ2ได้ครับ2คะแนน
3 ลบ 1 5 ลบ 3
อ่านใหม่ว่า
5 ลบ 3
5ลบ3 2คะแนนเอา24 24ไปห้อยที่อื่นครับเอา อ่านว่า5ลบ5เอา2คะแนน เอาทางด้าน
2 ลบ
กุลธรครูเห็นเธอปรับแก้4ลบ2ให้1คะแนนนะครับตอนแรกเธอเอา2ลบ4ไปจำไว้1คะแนน
2 ลบ 5 ลบ 5ครับ
เอา2คะแนน
4 ลบ 4
2คะแนน
เอาครูครับ
เอาเลข2 หลักลบหลักเดียว
10 ลบ 8 ครับเท่ากับ
จริงๆครูให้เอาเลขหลักเดียวลบหลักเดียวแต่คุณครูไม่ได้แจ้งเอาไม่เป็นไรให้2คะแนนครับ
9 ลบ 4
เธอไปเปลี่ยน10เป็น9
9 ลบ
9ลบ4ได้ครับ2คะแนน ผิดครับ
5ลบ 9ครับ
ไม่ต้องเอา9ขึ้นก่อนครับ ทางด้านพอสได้1คะแนนนะครับเอาทางด้านแมงปอ2คะแนนเอาไม่ทันครับ ไม่ทัน ไหนล่ะครับ ไม่มีเครื่องหมายลบ ได้เอาได้ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเข้าที่ครับ2คะแนนอ้ำผิดครับต้องเอา2ลบ1ครับเอา2ขึ้นก่อนครับเห็นไหมครับก็จะมีเด็กที่เข้าใจไม่เข้าใจก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับนี่คือการทดสอบก่อนเรียนนะครับคุณสมบัติของสื่อไร้ชอล์กก็จะนี่แหละครับเห็นนี่แหละครับคือ สามารถประเมิน ก่อนเรียนขณะเรียนและหลังเรียนได้ครับนี่คือวิธีสอนแบบสื่อไร้ชอล์กช่วยการเรียนรู้ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ